หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราไปหาทรัพย์มาเพื่อทำการตลาดกันครับหลังจากเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาดูในส่วนของการเก็บทรัพย์กันนั่นเองซึ่งในงานนายหน้าปล่อยเช่านะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์มากมายพอสมควรนะครับเพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆรูปแบบนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมีที่จัดเก็บดีๆไม่งั้นเวลาลูกค้าติดต่อกลับมาเนี่ยเราก็จะหาไม่เจอนั่นเองเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มปิด Facebook ซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเราก็สามารถสร้างกลุ่มขึ้นมาได้เลยอันนี้ให้เราตั้งเป็น private เราคนเดียวนะครับแล้วเวลาเราไปเจอทรัพย์ตามกลุ่มต่างๆเนี่ยเราสามารถกดแชร์เข้ามาได้เลยถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยเช่าหรือปล่อยขายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะลบโพสต์ของเขาซึ่งในกลุ่มเราก็จะหาไม่เจอนั่นเองครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นโน้ตมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับอันนี้เวลาเราใส่เราก็ควรที่จะเว้นวรรคชื่อทำเลนะครับเช่นคอนโดเว้นวรรคลาดพร้าวนะครับแล้วก็เว้นวรรคอาจจะเป็นขนาดห้องหรือราคานะครับเพื่อง่ายต่อการหานั่นเองครับลงมาต่อกันที่ตาราง Excel นะครับอันนี้ก็สามารถเก็บทรัพย์ได้เยอะคล้ายๆโน้ตมือถือเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดว่าใครอยากใช้อะไรเนาะอ่ะอันสุดท้ายก็จะเป็นเว็บไซต์ดังๆนะครับตามเว็บไซต์ดังๆเนี่ยเขาจะมีช่องให้ให้เก็บทรัพย์นะครับแล้วก็จะมีโน้ตให้เราใส่เบอร์ของเจ้าของไว้นะครับเวลาที่ลูกค้าติดต่อมาเราก็สามารถกดโน้ตเพื่อโทรหาเจ้าของได้เลยว่าห้องว่างหรือเปล่าซึ่งก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับในการเก็บทรัพย์ของอสังหาริมทรัพย์ถ้าเกิดใครมีไอเดียดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ